วันนี้เขาจะคิดถึงฉันไหม ต้องเช็คกันหน่อย ต้องเช็ควันทุกวันแหละ เก้าดาบ เขาคิดมากเรื่องอะไรอะ คิดมาก แต่ถ้ามาบวกกับไพ่สเต็งนั่นแสดงว่าเขาคิดถึงเราเยอะ เรามีผลต่อใจของเขา น่าจะพอแล้วนะ ไม่อยากเปิดต่อ แม้กระทั่งแบบเวลาทำงาน งานยุ่งงานเยอะ เขาก็ปวดหัวนะแบบ งานยุ่งงานเยอะไม่เห็นหรือยังไง และทำไมจะต้องมาให้คิดถึงเนี่ย รู้สึกเสียอาการ เริ่มชักจะไม่ไหวแล้วนะ มาให้คิดถึงกันแบบเนี้ย <laughs> ก็มาหาเลยดิ จะได้ไม่ต้องคิดถึง ดีไหมไพ่เขาบอกแบบนั้นน่ะ จะบ่นเพื่อ อุ้ย เธอ มีความรู้สึกเป็นแบบ ลึกซึ้งภายในใจเหรอ เพราะด้วยเป็นแบบ ต้านความน่ารักของฉันไม่ไหวแล้วใช่ไหม รู้สึกว่า <laughs> อยากจะยื่น ความรู้สึกดีๆให้ จากที่แต่ก่อนเคยวิ่งหนีฉัน ทำไมอ่ะ วิ่งหนีทำไม เพราะแต่ก่อนเนี้ยมองว่า ยังไม่ถึงเวลา มันจะต้องรอเวลา แต่ตอนเนี้ยไม่อยากที่จะรอแล้ว โดยสรุปพูดมา คิดถึง เธอคิดถึงฉัน เธออยากพูด แต่เธอไม่พูด แต่ฉันก็รู้ เพราะฉันรับมาแล้ว ความคิดถึงของเธอ ห้ามเอาคืน